ค่ะวันนี้ทำอาหารให้เด็กและครู วันนี้เป็นสลัด สลัดอันนี้ฝั่งเด็ก แล้วก็มันฝรั่งบด มันฝรั่งบด พีนัท เป็นพีนัทพื้นบ้านเขา แพนเค้ก อันนี้ก็เป็นมังสวิรัตินะ มังสวิรัติต้องมีซอสด้วยลืม อันนี้ก็เป็นฝั่งคุณครู ฝั่งครู ฝั่งครู เดี๋ยวจะมีซอสด้วยอันนี้ก็เป็นฝั่งครู มันบด พีนัท พื้นเมืองบ้านเขาค่ะ นี่ กินกับแพนเค้ก แล้วก็มันบด